สำหรับศิลปิน
มาแล้ว
น้ำใจ
ว้าว
ก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวกับพี่กับน้องค่ะ
วันนี้ใส่สีชมพูต้อนรับ ปีใหม่
สวัสดีค่ะน้องไตโซนันค่ะ
คนละตัวกับมื้อวานบ่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่พี่น้อง
ตัวเดียวกัน
อ๋อมันก็เป็นสีอ่อนๆซะดอกมื้อนี้
พี่น้องโคราชนะคะพี่น้องที่เดินทางมาจากทุกๆสถานที่เลยนะคะ
อืมสีบานเย็น
ขอบคุณค่ะ
บานเย็นบานเด็ก
สวัสดีนะคะ ค่ะน้องไตเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องทางอำเภอแก่งคอจังหวัด
ใส่แบบน้ำ อยู่ทั้งเวทีแบบ
มันเป็นสี
ชัยภูมิค่ะ
สีชมพู
บานเย็น
อาจสิลองสิลำบ่ทันได้เก่งนะคะ
<laughs> พี่น้องหลายคนก็คอมเมนต์บอกว่ามัน
ทำการแสดง
ตายบ่
สีบานเย็น
กับบ่ทันได้เก่ง
หลายก็ขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสีม่วงสีชมพูอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสีชมพูบาน
จังใดฝากพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ฝากคอยสนับสนุนฝากคอยเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องทางอีกจักคนแหน่เด้อค่ะ
อ้ายไปถ่ายคลิปอันจั่งซี้ให้อ้ายแหน่เด้อ
งาน งานฟรีเด้เนาะ
เกินแรงใจแน่พี่น้องครับงานโชว์วัฒนธรรมบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับเป็นงานโชว์ประเพณีไหลเรือไฟ
บ่ได้ไปฮอดหน้าร้านมื้อนี้ โอ๊ย
น้ำมันมันคือแตกไหมน้ำมันไฮดรอลิก
ครับร่วมสร้างสรรค์โดยศิลปินนางเอกสาวเจ้าจ้าฝัน
มันมันของสิแหละครับ
น้องต่ายสุวนันท์ครับบอกความสุขให้พี่น้องสำหรับคำขึ้นวันนี้น้องต่ายสุวนันท์ครับปริญญาตรี
ก็ทอ
ว้าว
มหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำพี่น้องครับ
เรามอง มองระบายอากาศได้
ใส่สีชมพูบานเย็นต้อนรับวันปี
แล้วแบตมันเสื่อม แบต
น้องตายจบปริญญาตรีเอก
ใหม่ วันที่หนึ่ง
เขาคือว่าเปลี่ยน
หมอลำ
มกรา
ใส่เป็นไฟฟ้า
การก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้า
คม สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนจากไฟมาเป็น
บอยเป็นผู้ปั่นให้พี่น้องเป็นผู้สนับสนุนเด้อนะครับน้องตายสุวรรณล่ำครับพี่น้องสอดแกงที่เราสำหรับคำขึ้นมือนี้ขอเสียงพี่น้องที่อยู่น้ำหมอลำจนสอดแกงแน่
มาเป็น ดีซี บวก
มืออื่นเศร้ามากห่านซอยเวทอ่าหมอลำเดี๋ยวจะคอยหนีเมื่อนอนนะแม่เนาะ
คนบ่ค่อยเที่ยว ตลกเล่นเงียบบ่มื้อนี้
หัวดีเลยครับ
วันนี้หลับไปแจ้งตัวงาม
บ่
ต้นหัวดี
หมอลำสุพี่น้องเขาฟังในช่วงต้องเลือกก็ก่อนทำนองขอนแก่นครับฝากศิลปินลูกหลานที่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อยู่ทางหลังบ่ได้ยินเนาะ
งานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องบ้าน
ไฟแจ้งไรเนี่ยเนี่ยบริเวณคนหาที่
นางออกพี่น้อง โคราชพี่น้องจากหลายสถานที่
เงียบกริบ
ต้องต้องไปยืนยืนข้างหน้า
เมืองนี้เดินทางไปชมผลงานการแสดงครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยพี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
มันแยงตาพอดี เป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เป็นนักสืบมื้อนี้
เป็นวัดว่าจะว่าเป็นวัด
เป็นหวัด <laughs> เป็นนักสืบ
เป็นวัดกับว่าเป็นครับมาจอบพวกเราครับ
<coughs>
ไปที่หน้าที่พอดี
ไปแล้ว อุ้ยลม ลมดีดี ลมแรงมาก
ซาบซึ้งพระคุณการุณของแฟน ทั่วแดนเมืองไทย สว่างไสวัยเพราะแฟนเมตตา
มาแล้ว
สวัสดีครับ พุ่มพวงพี่น้องทักทาย หน้าโพผู้เมือง วัง เอ่อเมืองยางจ้า ขึ้นทอดตลอดเวลาเหงาใจทุกคราเป็นชื่อแอนคนเดียวดอกไม้ที่เธอให้ฉันติดหนูทุกวันอยู่ร้อนจนเหี่ยวผู้หญิงในโลกมากมายไม่คิดถึงใครนอกจากแอนคนเดียวห่างไกลหัวใจแสนเดียวคิดอยู่อย่างเดียวอยากเห็นหน้าเธอขึ้นทอดตลอดเวลาเบื่อข้าวเบื่อปลาลงหัวนอนละเมอเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนอนเดี๋ยวยืนคิดถึงทุกคืนผมหรือได้จนเกินหยิบรูปเธอขึ้นมาดูฉันมันรู้จะไปหาเจอสัญชาตญาณรักเธอแต่เธอมือเธอนั้นรู้เอง ขอบคุณครับ เล่นเห็นหน้ายับเคยโอกเคยจาน้ำเจ้าทุกเมื่อความหักกันความปฏิแนบเนื้อเธอยังความเดือใจเรียกเธอหาไม่คนดีเมื่อเห็นอายลงนอนใจถึงดวงใจ ใจเธอนั้นคือตันบ่น้องอุ่นนอนหลับแล้วจนแล้วใจนั้นคิดถึง ขึ้นทอดตลอดนาทีคิดถึงอรดีนั่งคอย แม่ปากไม่พูดไม่จาฉันเคยเริงร่าแต่ทำไมมึง คิดว่าไปเองแก้มบุญคิดเพราะมีหนุ่มบ้านไกลไม่ถึง คิดไปข้าไม่ถึงเพราะแม่พระคุณจะเปลี่ยนทาง ห่างโต ก่อนจะไหวชีวิต บ่ห่างไกล ให้คนยืน แดนเซอร์เสียงดังๆได้ไหมครับ ใครปรบมือขอให้รวย เอา กราบขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มอันสดใส กำลังใจด้านหน้าเวทีนำใจไมตรีความรู้สึกดีๆที่พี่น้องชาวอำเภอเมืองยางพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลนักแสวงบุญที่เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดพี่น้องมีหมอแคนแฟนหมอลำที่มาปูสาดปูเสือรอชมผลงานการแสดงของชาวคณะในค่ำคืนนี้ครับก่อนอื่นสิ่งนี้ของกับผมบอยศรีชัยขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเจ้าอาวาสวัดนั่งออครับพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการผู้จัดงานคณะผู้นำชุมชนครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมถึงพี่น้องชาวบ้านของเฮาทุกครอบครัวทุกครัวเรือนนะครับที่เมตตาให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยและมาเป็นมหรสพสมโภชในงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องในค่ำคืนนี้ครับกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เจ้าหน้าที่สหเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้รักษาความปลอดภัยทุกทุกท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเมื่อนี้ด้วยความฮักความคิดฮอดคิดถึงความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศรีชัยพร้อมทั้งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ขอเสียงแฟนพันธุ์แท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆเลยจ้า ผู้ใดซื้อไล่สดเหมาเบิ้งทุกเดือนยกมือสูงๆนี่เด้นะฮะ เมื่อนี้ได้มาเห็นกันแบบตัวจริงเสียงจริงอำเภอเมืองยางแต่ก่อนระเบียบวาทศิลป์พอเบียบมีชีวิตอยู่ได้มาทำการแสดงอยู่เป็นประจำนะฮะออกจากระเบียบวาทศิลป์มาตั้งวงเป็นของตัวเองปีนี้เป็นปีที่เจ็ดโดยความภาคภูมิใจเมื่อนี้นำผลงานการแสดงมาคารวะพี่น้องในช่วงเทศกาล ตอนรับปีใหม่มือแรกแหกหมานของปีนะครับโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมตตาไปเฮ็ดสัญญาหมอลำใจเกินร้อยฮอดบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะฮะไปเจิมไปเปิดบ้านให้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะหลวงปู่เพิ่นได้ทำสัญญาไว้ สามสี่ ปีล่วงหน้าได้มีโอกาสมาเมื่อนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับหลายคนบอกว่าติดตามทั้งเฟซทั้งไลน์ในช่วงโควิดเราได้เห็นกันทั้งออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะนะฮะก็ถือว่าพี่น้องให้การสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยจังประคับประคองยืนยัดรับใส่สร้างสรรค์งานใดจนหอดมือนี้ครับผิดพลาดบอนใดมื้อนี้ขอกราบประทานอภัยหลายๆและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องสิอยู่ตลอดสอดแจ้งจังสิเมื่อฟังล่ำจบเรื่องจังไปเมื่อเด้อพี่น้องเด้อใส่ขอเสียงคนสิอยู่สอดแจ้งเป็นหมู่หมอลำเลยครับ คันอยากนอนก็นอนห่มผ้าไว้จังสี่ก็ได้เด้อหกโมงเช้าผมสิลงไปปลุก ผู้หนึ่งหลับแล้วก็มีแม้ฝันฝันเอาเลขสิบหกมกราเด้นี่ นะครับเออผู้ใดหนาวผู้ใดง่วงนอนก็บ่ให้เมื่อหาผ้าห่มมาปูเฝ้ากันอยู่นี่ละพี่น้องนะเป็นบุญของเฮาบุญของหลวงปู่เพิ่นบอกว่าได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะฮะบอยศิริชัยก็คือว่าสิได้มาอีกอยู่เนี่ยนะครับพี่น้องไม่ให้กำลังใจหลายใจเกินร้อยไปล่ำบ้านไหนต่อเนื่องกันถึงสิบปีสิแถมฟรีปีหนึ่งครับ <laughs> วัดเมืองย่างนี่ครับเอาจังสี่ก็แล้วกันครับปีหน้านี่ผมมาล่ำฟรีก็ได้ที่ครับท่านคณะกรรมการครับล่ำฟรีบ่อยมีอ่าบ่ให้มีค่าใส่ใจเลยแต่ว่าอีกเก้าปีนี่เส้นสัญญาเง่าเอาแอนอรดีมาพร้อม เมื่อนี้แอนอรดีบ่ได้มาเพราะเพิ่นมีวงของเพิ่นนะครับหากเจ้าภาพท่านใดอยากได้แอนอรดีมันก็คือต้องติดต่อเป็นอีกกรณีหนึ่งเอิ้นว่ามารับเชิญครับเพราะว่าเพิ่นก็มีวงของเพิ่นคือกันนะฮะในรูปแบบคอนเสิร์ตพี่น้องก็ติดต่อการแสดงได้นะครับต่างคนต่างรับงานเพราะว่ามีวงเองของผู้ใดไผมันนะครับแต่ว่าอยู่เฮียนหลังเดียวกันซื่อๆ จริงๆท่านที่พ่อกรรมการมันก็โทรไปอยู่ว่าแอนว่างบอพอดีเพิ่นช่วงเพิ่นโทรไปแอนรับงานแล้วหรือบ่ได้มานะครับกับโอกาสหน้าฟ้าใหม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิได้มีบุญวาสนามารับใส่พี่น้องเนาะ